สวัสดีครับพี่น้องสวัสดี FC ทุกท่านนะครับเด้อครับผมครับมื้อนี้ไปใช้หน่อยมา แนะนำอุปกรณ์สำหรับ มัดหนังสติ๊กเนาะสำหรับ มัดใส่หนังร่องใส่ปืนหนังสติ๊กครับผมครับพี่น้องครับใส่หนังร่องแบบนี้เด้อครับผม ครับ ที่การมัดกะพ่อใหญ่ใช้หน่อยกะลงไปรอบนึงแล้วครับผมอันนี้แนะนำให้พี่น้องเนาะสำหรับผู้ อยากได้อุปกรณ์ซอยมัดครับผมไม่ต้องใส่เมียดึงยางให้ ครับผมง่ายๆครับพี่น้อง ครับ อุปกรณ์ชุดนี้ก็สิ ครับผมนี่เป็นแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ ครับผมเป็น ครับเวลาเราดึงหนังเราก็จะมาสีบอกครับผม เวลาล็อกยางก็จะล็อกครับผม ครับ ซื้อมาฝากพี่ฝากน้องครับผมพี่น้องครับจะได้มัดง่ายๆกันครับผมครับ สมมติพี่น้องเด้ออันนี้พ่อใหญ่ชัยน้อยมัก ง่ายขึ้นถ้าพี่น้องมักง่ายขึ้นก็ ใช้กุญแจตัวนี้ด้วยครับเด้อปรับขึ้น ปรับง่ายขึ้นหรือสิเอางมลง แบบนี้ก็ได้หรือจะเอาง่ายขึ้นแบบของพ่อใหญ่ชัยน้อยก็ได้ครับผมปรับขึ้นแล้วก็ง่ายมันขึ้นแล้วก็ ล็อกไว้ครับผมพี่น้อง ครับ อุปกรณ์มัดยางเขาก็ ลักษณะนี้ครับผมพี่น้องเอายางใส่แล้วก็ ตัวนี้ล็อกไว้ ครับ เดี๋ยวยางมาให้เบิ่งจากน้อยครับพี่น้องครับ ครับมาแล้วครับพี่น้องยางครับผม ครับมันเป็นยาง กำลังร่องครับเด้อครับเด้อครับ อุปกรณ์ครับผมมีอย่างนี้ครับผมครับ พี่น้อง หาลวดสีมาเฮ็ดคือพ่อใหญ่ใช้หน่อยก็ได้ครับนี่ ลวดงอขึ้นแล้วก็ตีพับไว้ครับผมพี่น้องพ่อใหญ่ใช้หน่อยเฮ็ดแบบง่ายๆบ้านๆครับผมซื้อแพงอยู่ด้วยครับถ้าเขาซื้อนี่อันนี้แพงครับผม ครับเอาประยุกต์ใส่เอาครับผมพี่น้อง ครับ ที่ดึงยางเด้อครับเด้อ ครับเสียบเข้าไปก่อน เสียบเข้าไปในหูนี่แล้วก็
จ้า
ครับผม
เขาเรียกไก่ถ่านใช่ไหม
ครับ
ไก่ถ่านเนาะ
ครับผม พี่น้องเสียทำได้ก็ตัดเพื่อไปก่อนเด้อครับพี่น้องเด้อยาวพอดี ครับอันนี้
ไก่ถ่านใช่ไหมคะ
แล้วเขาก็มา หนีบใส่นี่ไว้
ไก่หนังกะติก
ครับหนีบไปแล้วก็กดตัวนี้
จ้า
นี่ครับ แล้วก็ดึง
เดี๋ยวหา
งัดตัวนี้ขึ้นไป งัดตัวนี้ขึ้นไปแล้วก็ดึงใส่นี่ครับ ดึงใส่หัวแล้วก็ ครับ เป็นแบบนี้นะครับเด้อแล้วก็ <coughs> ใส่
อ๋อแจ้งชื่อที่อยู่เลยจ้ะ
สายยาง นี่ครับผมเส้นยางตัวนี้ ครับเส้นยางตัวนี้มัดแล้วครับดึงยืดมาเลยครับ
ลา ลาลอลิงหรือรอเรือ
เหนียวดีแน่นดีครับผมไม่หลุดพี่น้องครับ
ลาพร
ครับผม ครับ ดึงง่ายๆแบบนี้รถเด้อพี่น้องเด้อ ครับ
บ้านเลขที่
เวลาพี่น้องจะไปใส่นี่ <coughs> ให้ หาสกรูคันตัวนี้ครับเด้อคันกับหน้าโต๊ะกับหยังเขาก็ได้ มันจะได้แน่นๆอันนี้เป็นเหล็กดูด เพื่อบ่ให้มันเคลื่อนไหวเอาว่าเป็นเหล็กดูดเป็นตัวจุบนะครับจุบน้อยๆครับก็สิจุบได้อยู่แต่ว่า บ่ปานใดนะครับใส่สกรูคันไว้เอาบ่ค่อยแน่น ครับ อุปกรณ์ชุดนี้ขายเท่าไหร่พ่อใหญ่ชัยน้อยฉันพี่น้องว่าครับผม ปลดเหมือนกันนะครับพี่น้อง ครับ อุปกรณ์ชุดนี้ที่พ่อใหญ่ชัยน้อยสิให้พี่น้องไปก็มี หนังรอง ครับผม6 3 โล 4 โล 5 โลแล้วครับพี่น้อง นี่ยางละอันแล้วก็ สิมียางมัดไปให้ครับผมพี่น้องเป็นของแถมให้พี่น้อง
อ๋อเบอร์ที่โทรมา
หนึ่งม้วนนะครับเด้อ ครับชุดนี้ก็สิมี
ใช่ไหมคะ
หนึ่งเครื่องซอยมัดยางเนาะ แล้วก็สิยางสำหรับมัดครับผมแล้วก็
ใช่
สิแถมหนังร่องไป
จ้า
3แผ่นเด้อพี่น้องเด้อครับผมครับ สำหรับเหล็กตัวนี้ พ่อใหญ่ชัยน้อยบ่ได้แถมไปให้พี่น้องไปหาเฮ็ดเอามันง่ายๆถ้าซื้อมันแพงครับผมพี่น้องถ้าซื้อมันแพงเป็น100 กว่าบาทครับผมถ้าเขาเฮ็ดมา ครับผมครับเอาเหล็กซ้ำนี้แล้วก็งอพับแล้วก็ ตีพับไว้ก็ได้ครับพี่น้องหรือพี่น้องที่เฮ็ดจังใดก็ เบิ่งเอาเนาะขอแต่ว่าให้มันสวมได้ดึงได้ดึงยางได้ซื่อๆครับผมพี่น้อง บ่มีสาระอีหยังหลายแต่ว่ามันถ้าเฮาซื้อเขามันแพงครับตัวนี้ ครับพ่อใหญ่ชัยน้อยขายให้พี่น้องชุดละ500 บาทเด้อครับพี่น้องเด้อ รวมส่งเก็บปลายทางให้พี่น้องครับผมครับ สนใจก็ทักเข้ามาครับผมพี่น้อง ครับ ทางเทียบไปใส่ เมียดึงให้เขาก็สิจมให้ได้อพี่น้อง <coughs> มานี่ตัวซอยเฮามีแล้วครับผม ครับ เขายากอยู่เขาก็สิ บ่อยากจับให้เฮาตัวนี้เนาะพี่น้องสนใจก็ทักเข้ามานะครับเด้อ ครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องส่ำนี้ครับผม ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ